อยากลงทุนในดัชนีหุ้นจีนแต่เหมือนใน Dime จะซื้อไม่ได้ครับพี่อ๋อโอเคได้ครับเทอร์โบจัดให้ ปกติแล้วถ้าจะลงทุนในดัชนีหุ้นจีนเนี่ยผมเห็น สาม วิธีนะครับที่เขานิยมกันหนึ่งเนี่ยคือลงทุนผ่านกองทุนไทยที่ไปลงทุนในหุ้นจีนนะครับซึ่งวิธีนี้มันอาจจะแอบเก็บค่าธรรมเนียมแพงนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยลงทุนไปแล้วได้พวกลดหย่อนภาษีมาด้วยก็แอบคุ้มอยู่ครับสองเนี่ยคือลงเองผ่าน อี ที เอฟ ไปเลยนะครับซึ่ง อี ที เอฟ จีนที่ผมชอบเนี่ยคือ เอ็ม ซี เอช ไอ นะอ่ะลองมาดูตัวที่ เอ็ม ซี เอช ไอ ถือนะครับ ก็จะมีอะไรครับ Tencent Alibaba Xiaomi China Construction Bank นะครับ อันนี้เนี่ยคือดัชนีฮั่งเส็ง H Share นะครับ มีอะไรครับ Tencent Alibaba Xiaomi China Construction Bank คือมันคล้ายกันมากนะ แถมข้อดีของ เอ็ม ซี เอช ไอ ตอนนี้เนี่ยคือค่าธรรมเนียมมันถูกมากนะครับ ตอนนี้คิดแค่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เอง อย่างที่ สามเนี่ยคือซื้อผ่าน dr ศูนย์หก นะครับ เช่น Baba ศูนย์หก ไป่ตู้ ศูนย์หก Tencent ศูนย์หก พวกนี้ก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นจีนเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยคือเราสามารถจัดพอร์ตหุ้นจีนเองได้ยืดหยุ่นกว่านะครับ แล้วสมมติว่าเรามีกำไรแล้วขายมาเนี่ยเราก็จะไม่โดนภาษีเหมือนกับ อี ที เอฟ เอ็ม ซี เอช ไอ นะครับ ซึ่งสรรพากรเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบวิธีนี้สักเท่าไหร่ และที่ต้องเป็น dr ศูนย์หก เนี่ยก็เพราะว่ามันไม่เสียค่าดำเนินการจ่ายปันผลครับทำให้เวลาเราได้ปันผลมาเนี่ยก็จะได้เต็มๆ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเป็น dr ศูนย์หก หุ้นจีนเนี่ยเราสามารถซื้อผ่าน Dime ได้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าธรรมเนียมการซื้อตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แค่ต้องซื้อวันศุกร์ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าตอนนี้หุ้นจีนหรือหุ้นเมกาน่าลงทุนมากกว่ากัน ลองเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ